ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ รายวิชาวิทยาศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ แสงและสิ่งมีชีวิตเรื่องแหล่งกำเนิดแสงชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ครูผู้สอน ครูขวัญฤดีหนูแก้วค่ะ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนเรื่องแหล่งกำเนิดแสงกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ แหล่งกำเนิดแสง แสงเป็นพลังงานรูปหนึ่งที่ได้รับรู้ได้ด้วยตา แสงช่วยให้มองเห็นสิ่งต่างๆ ให้มนุษย์สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ ช่วยทำให้พืชเจริญเติบโต ช่วยบอกเวลา ช่วยในการดำรงชีวิตของสัตว์ ดังนั้นแสงจึงเป็นสิ่งสำคัญต่อการดำรงชีวิตทั้งของคน สัตว์ และพืช และยังเป็นสัญญาณบอกความหมายต่างๆ แต่ถ้ามีแสงสว่างมากเกินไป ก็จะเกิดอันตรายกับตาเราได้นะคะ รู้หรือไม่ แหล่งกำเนิดแสงคืออะไร นักเรียนทราบไหมคะว่าแหล่งกำเนิดแสงคืออะไร แบ่งได้กี่ประเภท อะไรบ้าง ถ้าสงสัยกันอยู่ ก็ไปร่วมกันหาคำตอบได้พร้อมๆกันเลยค่ะ แสงที่เรามองเห็นล้วนมีต้นกำเนิดมาจากแหล่งกำเนิดแสงนะคะ ซึ่งที่สามารถให้แสงด้วยตัวเองได้ โดยแหล่งกำเนิดแสงแบ่งเป็น2ประเภท มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ การจำแนกประเภทของแสง โดยใช้แหล่งกำเนิดแสงเป็นเกณฑ์แบ่งได้เป็น2ประเภทนะคะ 1. แหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติ 2. แหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้น แหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติเป็นวัตถุในธรรมชาติที่ให้แสงได้ด้วยตนเอง เช่น ดวงอาทิตย์ ดาวฤกษ์ ฟ้าแลบ ฟ้าผ่า ซึ่งจัดเป็นแหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติที่ไม่มีชีวิตนะคะ ส่วนแหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติที่เป็นสิ่งมีชีวิต ก็อย่างเช่นสัตว์บางชนิดที่มีแสงในตัวเอง เช่น หิ่งห้อย ปลาไหลไฟฟ้า จักจั่นงวงช้าง เป็นต้นนะคะ แหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้น แหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อทำให้มองเห็นสิ่งต่างๆได้ในเวลากลางคืน หรือในที่ไม่มีแสงสว่าง เช่น แสงจากการก่อไฟ คบเพลิง ตะเกียง เทียนไข แสงจากหลอดไฟ แสงเลเซอร์ ไฟฉาย และการเผาไหม้เชื้อเพลิงต่างๆ เช่น ไม้ กระดาษ ถ่าน ถ่านหิน มนุษย์ได้คิดประดิษฐ์สิ่งที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงขึ้น เพื่อทำให้มองเห็นสิ่งต่างๆ ได้ในเวลากลางคืน หรือในที่ไม่มีแสงสว่างเช่น คบเพลิง ตะเกียงแบบต่างๆ และเทียนไข ซึ่งเป็นแสงที่เกิดจากการเผาไหม้ของเชื้อเพลิง แต่แสงที่เกิดจากวิธีนี้จะก่อให้เกิดมลพิษนะคะ โดยเฉพาะมลพิษทางอากาศ จนกระทั่ง ทอมัส เอดิสันได้ประดิษฐ์หลอดไฟฟ้าขึ้นในยุคแรก เป็นหลอดไฟฟ้าแบบมีไส้นะคะ การเคลื่อนที่ของแสง นักเรียนทราบไหมคะว่าแสงเคลื่อนที่แบบใด แสงเดินทางออกจากแหล่งกำเนิดแสงทุกทิศทุกทางนะคะ และเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง แสงเดินทางได้เร็วถึง 300,000 กิโลเมตรต่อวินาทีเลยนะคะ หรือ 186,000 ไมล์ต่อวินาที เร็วกว่าทุกสิ่งในจักรวาล และสามารถเดินทางผ่านสุญญากาศโดยใช้เวลาเพียง 8 นาทีเท่านั้น จากดวงอาทิตย์ถึงโลก ระยะทางจากดวงอาทิตย์ถึงโลก ยาวถึง 150 ล้านกิโลเมตรเลยนะคะ เรามาถึงช่วงที่ต้องร่วมด้วยช่วยกันคิดแล้วค่ะ นักเรียนทราบไหมคะแหล่งกำเนิดแสงคืออะไรจากที่ได้เรียนไปแล้ว แหล่งกำเนิดแสง คือ สิ่งที่ทำให้เกิดแสง ซึ่งแหล่งกำเนิดแสงที่สำคัญที่สุดคือ ดวงอาทิตย์ เมื่อนักเรียนได้เรียนแล้ว ให้นักเรียนเขียนสรุปเนื้อหาที่ได้เรียนลงไปในสมุดวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เรามาร่วมกันสรุปแสงที่เกิดจากธรรมชาติกันค่ะ จำได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง หิ่งห้อย จักจั่นงวงช้าง ปลาไหลไฟฟ้า เห็ดเรืองแสง นักเรียน เคยเห็นจักจั่นงวงช้างไหมคะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยเห็น ให้นักเรียนสังเกตว่าบริเวณจะงอยปากจะมีลักษณะโค้ง คล้ายกับงวงช้างนะคะ ต่อไปเป็นการสรุปแสงที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้น นักเรียนจำได้ไหมคะ ที่เรียนไปเมื่อกี้ มีอะไรบ้างที่เป็นแสงที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้น คบเพลิง หลอดไฟ ไฟฉาย เทียนไข แสงจากเลเซอร์ มาถึงช่วงที่ตอบคำถามกันแล้วค่ะ ในเมื่อเรียนไปแล้ว นักเรียนจะต้องมาทำการทดสอบในการตอบคำถาม โดยคุณครูให้คะแนนไว้ข้อละ 5 คะแนนนะคะ ถ้าตอบถูกรับไปเลยค่ะ 5 คะแนน ข้อ 1 แสงคืออะไร นักเรียนสามารถตอบได้ไหมคะ พลังงานรูปหนึ่งช่วยให้มนุษย์ทำกิจกรรมต่างๆได้ แหล่งกำเนิดพลังงานหลายๆชนิด รังสีที่ได้จากดวงจันทร์ ธรรมชาติอย่างหนึ่ง ถ้าได้คำตอบแล้วไปดูเฉลยกันเลยค่ะ แสงก็คือพลังงานรูปหนึ่ง ช่วยให้มนุษย์ทำกิจกรรมต่างๆได้นั่นเองนะคะ ข้อที่ 2 แหล่งกำเนิดแสงคืออะไร บริเวณที่มีแสง บริเวณที่ได้รับแสง หรือสิ่งที่ทำให้เกิดแสง หรือว่าเป็นวัตถุที่แสงเดินทางผ่าน ถ้าได้คำตอบแล้วไปดูเลยค่ะ แหล่งกำเนิดแสงคือสิ่งที่ทำให้เกิดแสงนั่นเองนะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ข้อ 3 ข้อใดคือสิ่งที่เกิดจากแหล่งกำเนิดแสง ชนิดเดียวกันทั้งหมด ดวงอาทิตย์ หิ่งห้อย ดวงจันทร์ ไฟฉาย เทียนไข หลอดไฟ ดวงจันทร์ ดวงดาว ตะเกียง หิ่งห้อย ดาวฤกษ์ ปลาไหลไฟฟ้า ได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ ตอบไฟฉาย เทียนไข หลอดไฟ ตอบข้อนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะไฟฉาย เทียนไข และหลอดไฟ เป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้า เป็นแหล่งกำเนิดแสง ที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้น เช่น หลอดไฟ สว่างได้เพราะไฟฟ้า ไฟฉาย เทียนไข ก็เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ ข้อใดไม่ใช่วัตถุที่มีแสงสว่างในตนเอง หิ่งห้อย ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ หลอดไฟฟ้า ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ ตอบดวงจันทร์ค่ะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะว่าเพราะอะไรจึงตอบเช่นนี้นะคะ แสงคือพลังงานรูปหนึ่งที่ช่วยให้มนุษย์สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้นะคะ แหล่งกำเนิดแสงคือสิ่งที่ทำให้เกิดแสงเราสามารถจำแนกแหล่งกำเนิดแสงได้เป็น2ประเภทคือแสงจากธรรมชาติและแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ดวงจันทร์เป็นแสงสว่างบนท้องฟ้าที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง แต่เราสามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้ก็เพราะแสงจากดวงอาทิตย์ไปส่องกระทบ ดวงจันทร์แล้วสะท้อนมายังโลกค่ะ การเห็นฟ้าแลบก่อนได้ยินฟ้าร้อง เป็นปรากฏการณ์ที่อธิบายได้ว่าแสงเดินทางได้เร็วกว่าเสียงนะคะ วันนี้คุณครูขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ